สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ไมค์สะใภ้ตุรกีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำเค้กกล้วยหอมกัน แต่ว่าเป็นเค้กกล้วยหอมสไตล์ฝรั่งนะคะ เพราะว่ามีนาเนี่ยเจอมาจากในเว็บฝรั่ง บอกเลยว่าเจอมาจากในเว็บฝรั่งเป็น banana cake ค่ะ สูตรของแม่บ้านฝรั่งปกติค่ะ พวกยุโรปอะไรพวกนี้ค่ะทำง่ายๆทำกินในบ้านนะ สีก็ออกกับขาวๆ จะไม่สีคล้ำนะคะทำง่ายๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา warm เตาอบกันก่อน ก่อนที่จะเริ่มทำนะ warm เตาอบที่เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวเราจะ warm เตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มีนา หนึ่งร้อยแปดสิบ ทางนี้ไง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็เป็นไฟบนล่าง เป็นไฟบนล่างนะคะ ตอนนี้จะ warm ก่อน ก่อนที่จะทำเค้กเนี่ย เดี๋ยวขอ warm เตาอบก่อน เห็นไหม คราวนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำเค้กกัน เค้กไม่มีอะไรเลย มีเนย มีเนยนั่นเป็นเนยรสจืดนะคะ เนยสดรสจืด ถ้าใครแพ้เนยก็ใช้เป็นมาการีนหรือเนยเทียมได้ ไข่ไก่สองฟองอุณหภูมิห้องนะคะ ไข่ไก่สองฟองเนี่ยเป็นไข่เบอร์สอง เสร็จแล้วมีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายตัวมีนาไม่มีน้ำตาลทรายแดง ใช้น้ำตาลทรายขาว สูตรเขาก็ใช้น้ำตาลทรายขาวมา แต่ว่าถ้าใครอยากสุขภาพหรืออะไรใช้น้ำตาลทรายแดง ถ้าใครถามใช้น้ำผึ้งได้ไหม บอกเลยว่าใช้น้ำผึ้งได้ แต่น้ำผึ้งมันจะไปกดให้เค้กไม่ขึ้นฟู อันนี้ความส่วนตัวนะ เคยทำแล้ว มันจะไปกดให้เค้กไม่ขึ้นฟู เพราะว่ามันเป็นของเหลวไงคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องลดปริมาณของเหลวลง หลังจากนั้นเราจะใช้นมค่ะ นมสดรสจืด นมอะไรก็ได้ นมโรงเรียน นมกล่องอะไรก็ได้ มีหลายคนถามว่าใช้นมสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ ใช้นมช็อกโกแลตได้ไหมคะ มีนะ มีถามมานะ ไม่ใช่ไม่ถาม พี่คะนมจืดไม่มี ใช้นมนี้ได้ไหม ใช้ได้ ถ้าชอบรสชาติมัน อ้าว นี่พูดกันตรงๆ คือมันเป็นสูตรแม่บ้านปกติไง ใช้ได้ ใช้ได้ทุกอย่าง ขอให้เป็นนม แต่ตัวมีนา มีนมจืด ไม่มีนมช็อกโกแลต ไม่มีนมสตรอเบอรี่ แต่ว่าถ้าใครอยากทำเป็นเค้กสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย ถูกปะ ใส่สตรอเบอรี่แทนกล้วย ใช้นมสตรอเบอรี่ได้ มันจะทำให้กลิ่น มีกลิ่นของสตรอเบอรี่ขึ้นมา เยอะกว่าปกติ หอมด้วย นี่คือเคล็ดลับ เสร็จแล้วใช้แป้งใช้กล้วย ใช้ผงฟู จบ เริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ มาจ้า นี่นะคะ เห็นไหม มีตาชั่งให้ด้วย อ้าว มีนาจะบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม อันนี้มันแบบครึ่งโลไงคะ ครึ่งโลร้อยเอ่อสองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็แค่นี้ เนยมันเหลื่อมล้ำกันนิดนึงอะมันไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องไป fix ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะ ทำง่ายๆ เนยสดเห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ดูซิมันได้ไหม เนยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะ มันอาจจะตัวนี้ของมีนามัน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใครอยากใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมก็ได้ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จริงๆแล้วมันใช้แก้วไอ้นี่ก็ได้นะ แก้วปกติของคนตุรกีอะอ่ะ เอาให้มันร้อยกรัมก็ได้ จริงๆมันเหลื่อมล้ำกันได้ไง เทลงไปเลยค่ะ อย่างนี้ ใครมีวานิลาน้ำนะคะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนชา แล้วเอามาละลาย ไฟอ่อน แบบนี้ มีนาต้มซุปไว้ อากาศหนาวต้มซุปไว้ เขาละลาย ก่อนที่เราจะไปทำต่อเตรียมถาดค่ะ ถาดอะไรก็ได้ รองกระดาษไขไว้แบบนี้ เพราะว่ามีนาจะยกมันขึ้นมาทั้งก้อน อยากได้เป็นสี่เหลี่ยมวันนี้นะคะ ใครเป็นถาดกลมก็ได้เหมือนกัน ทาไขมันก็ได้ค่ะ ทาเนยนะคะ ทาเนยให้ทั่ว เป็นเนยจืด เนยขาว เนยเค็ม เนยอะไรก็ได้หมด หรือใครจะทาน้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ จะใช้เป็นพิมพ์กลม พิมพ์เหลี่ยม ได้หมดค่ะ แล้วแต่เลย แต่วันนี้มีนาจะทำเป็นพิมพ์เหลี่ยมนะคะ ไม่จำเป็นต้องรองกระดาษไขก็ได้ ถาดนี้นะคะ เอ่อ ขนาดประมาณ ยี่สิบสอง เซน ยี่สิบสอง เซนคูณ ยี่สิบสอง เซน เราจะตั้งไฟ ให้น้ำตาลกับเนยเขาละลาย บางคนถามมีนาว่าพี่คะ หนูตีไข่กับ เอ่อ น้ำตาลให้ฟูได้ไหมคะ แล้วก็ใส่เนยละลายลงไปได้ไหมคะ มีเดี๋ยวต้องมีคนถาม ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่สูตรเนี้ย พี่ก็อยากลองทำดูเหมือนกัน ที่ฝรั่งเขาทำกันอะว่ามันจะอร่อยแตกต่างกันยังไง เพราะปกติแล้วเราก็ตีไข่กับน้ำตาลจนขึ้นฟูตลอดเวลาถูกไหม แต่อันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องตีให้ขึ้นฟูค่ะ มันคนอย่างเดียว ลองดูนะคะ แค่น้ำตาลกับเนยพอละลายค่ะ ไม่ต้องเดือด ไม่ต้องอะไรนะคะ เสร็จแล้วเอาแค่นี้ เอาแค่นี้ เนี่ยน้ำตาลเขายังไม่ละลายดีพอ เดี๋ยวเราไปกวนให้เขาละลายข้างใน ข้างในไออ่างผสม ที่อ่างผสมนะคะ เราก็เทมันลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำตาลเขายังไม่ละลาย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปกวนต่อให้เขาละลายข้างในจะบอกว่าควรมีตะกร้อมือนะคะ ตะกร้อมือแบบนี้ติดบ้านเอาไว้นะ คนให้เขาละลายค่ะ น้ำตาลนะ แค่นี้เอง แล้วก็เอากล้วยค่ะ กล้วยหอม นี่เริ่มดำแล้ว ใบเล็กใบใหญ่ก็ได้หมดค่ะ กล้วยหอมเนาะ ใส่ลงไปเลย สองใบ น้ำหนักไม่ต้องชั่งนะ ใครใหญ่กว่ามีนาก็ใส่ไปเถอะ กล้วยหอมอ่ะ ก็ใส่ไปสองใบ ถ้าเออใบเล็กจัดอย่างเงี้ยก็ใส่ไปสาม แต่เดี๋ยวจะขอดูว่าอันเนี้ยน่าจะใบเล็กเกิน ใช้ส้อมบี้ จะใช้ส้อมบี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอามาใส่ข้างใน แต่ว่ามีนาบี้นี่ไปเลย เพราะว่ากล้วยมันจะได้ไม่ดำ เนี่ยคะ เราบี้กล้วยไปเลยในน้ำ เอ่อ ในเนยเนี่ย กล้วยเขาจะได้ไม่ดำ บี้ไว้ข้างนอกแล้วกล้วยมันดำได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์สอง เบอร์สองไปสองฟอง ไข่ไก่ที่นี่เล็กมากอะช่วงเนี้ย คน มันจะดูง่ายดาย ใส่วานิลาค่ะ ใส่วานิลาลงไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าวานิลาผงหนึ่งซองแต่มีนาวานิลาหมดไม่ใส่ <laughs> ไม่ใส่วานิลา เอ่อใส่ผงฟูค่ะผงฟูลงไปประมาณสิบกรัมหรือ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย คนอีกทีบางคนบอกว่าพี่คะ ทำไมมันมีรสขมคะรสของผงฟูนะคะแปลว่าผงฟูเนี่ยยังคนได้ไม่ดีพอใส่นมลงไปค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงใครเป็นแก้วธรรมดานะคะก็ใส่เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของแก้วไง แล้วเราก็จะใส่แป้งทีนี้นะคะจะใส่แป้งเค้กก็ได้หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ สองถ้วยตวง สองถ้วยตวงใส่ลงไปเลย ใส่ไปถ้วยตวงหนึ่งก่อนแล้วขอร่อนก่อน ร่อนแป้ง ขอดูถ้วยตวงแรกก่อนค่ะว่ามันได้ไหม เนี่ยถ้วยตวงแรกก็เกือบได้แล้วนะคะเดี๋ยวขออีกถ้วยตวงหนึ่ง การใส่แป้งเนี่ยค่ะมันอยู่ที่ว่าถ้าเราชอบเค้กเนื้อแน่นเราจะใส่แป้งให้มันหนืดมีความหนืดเพิ่มขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวดูนะนี่แค่ถ้วยตวงครึ่งนะ เดี๋ยวจะคนให้ดูแต่ถ้าใครชอบเค้กเนื้อเบา เราก็จะให้เค้กเนี่ยมีความหนืดน้อยลงอันนี้มีนา จะทำแบบนี้นะคะ เห็นปะถ้าใครชอบเค้กเนื้อเบาแค่นี้พอ เบาหยองเลยแหละเค้กอะเนื้อ แต่ว่าถ้าใครชอบเค้กเนื้อแน่นนิดนึงแบบฝรั่งเติมแป้งลงไป แบบนี้ เติมไปให้หมดก็ได้เติมไป เราก็ใส่แป้งลงไปนะคะเกือบเกือบสองถ้วยตวงดูความหนืดของแป้งเอานะคะถ้าเป็นแป้งเค้กเนี่ยนะเนื้อเขาจะเบากว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่ไปเลยสองถ้วยตวงก็ได้ค่ะ เนี่ยเนื้อแป้งเนื้อเค้กก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เค้กฝรั่งมันง่ายแบบนี้แหละบอกเลย ใช้ตัวเนี้ยค่ะปาด ใครที่เค้กเป็นไตนะแปลว่าแป้งผสมเขาไม่เท่ากัน แป้งไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราเทใส่ถาดกัน ใครอยากใส่เป็นช็อกโกแลตชิพข้างในนะคะใส่ลงไปเลยนี่ใส่ลงไปเลย เทเลยนะ ใครจะทำเป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้นะคะไม่มีปัญหา โอ้ตาย เราเกลี่ยให้เนื้อเค้กเขาเสมอกันนะคะ แล้วก็เคาะนิดนึง ตอนนี้เราอุ่นเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่าง แล้วเราจะลด ไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ เปิดไฟบนล่างเหมือนเดิม หรือว่าใครจะเปิดแต่ไฟล่างอย่างเดียวก่อนก็ได้ แล้วค่อยพอข้างล่างเนี่ยเขาเริ่มพองขึ้นมาได้ได้ระดับหนึ่งอะค่ะ ได้เท่าตัว แล้วเราค่อยเปิดไฟบนล่าง แบบนี้นะคะ ใครที่เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ หม้ออบลมร้อนก็อบที่ประมาณไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา Air Fryer อบที่ หนึ่งร้อย องศานะคะ แล้วก็ขนาดและเออหรือเวลาต้องดูเอาเอง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ <laughs> มีผ้ากันเปื้อน เปิดให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูประมาณนี้ อบยังไง มีนาขอเช็คสุกก่อน เช็คสุกยังไงคะเนี่ยค่ะ เอาไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไป ดึงขึ้นมาไม่มีแป้งติดถือว่าสุกแล้ว นี่คือสุกแล้ว อบยังไง อบไฟล่างอย่างเดียวค่ะ ที่ร้อยห้าสิบองศา ดูให้ขอบเขาเนี่ยเป็นสีน้ำตาล อบประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ มีนาเปิดไฟบนล่างค่ะ เปิดไฟบนล่างเพื่อที่จะเผาข้างบนเนี่ย ให้เขาเหลือง เดี๋ยวจะให้เขาเหลืองอีกหน่อย ก็อบไปจนเขาเหลืองเป็นสีที่เราพอใจอะค่ะ ประมาณ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที คือแล้วแต่นะ เอาสีแค่เราพอใจแล้วก็เอาออกได้อะขออีกสัก สองสาม นาที แล้วเดี๋ยวเอาออกกันค่ะ ได้แล้วค่ะ มีนาก็ได้สีเป็นที่พอใจแล้วนะ มีนาอบไฟบนล่างต่ออีก เอ่อ ประมาณ สิบ นาที ดูนะคะ คือแล้วแต่อยากได้ไอ้นี่ เอาออกมาค่ะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็น แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดกัน ก็ออกมาแล้วแบบนี้นะคะ มีนาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกัน นี่ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เป็นเค้กกล้วยหอมชิ้นเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่ง เดี๋ยวจะมาราดช็อกโกแลตนะคะ ตรงนี้ ตรงมุมเขา ตัดเป็นแบบนี้ก็เก๋ดี เคยเห็นแบบเขาตัดเป็นแบบนี้กันก็ดูเก๋ดี คล้ายๆเอ่อ butter cake อ่ะ เนี่ยเห็นไหมของมีนาก็มีฟองอากาศ เพราะว่ามีนาไม่ได้ไล่ฟองอากาศก่อนที่จะไอ้ที่จะอบเค้กไง เคาะแป๊บเดียวค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย ก็ดูความนุ่มของเค้ก มันก็ เนี่ยค่ะ เค้ก homemade ก็ได้ระดับนี้ แต่ความอร่อยบอกเลยว่ามันอร่อย อร่อยจริง อืม อืม มันไม่ มันไม่แข็งนะ มันไม่แห้ง มันนุ่ม แล้วมันก็หวานกำลังดี ลูกชายเขากำลัง ลูกชายมีนาเขากำลังทดลองอะไรบางอย่างค่ะ เขาไปดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วเขาก็ทดลองชานอะ Bu ne var içinde ถามเขาว่ามีอะไรอยู่ข้างใน Try.
Mısır.
No, not mısır.
Ne?
Banana.
Hmm.
อืม <laughs> ไปค่ะ เราจะละลายช็อกโกแลตนะคะ มีนาต้มน้ำเดือดใส่แก้วไว้ แล้วก็เนี่ยค่ะมันเป็นถุงบีบครีมนะคะ หรือว่าเป็นถุงถุงถุงแกงก็ได้ ใส่ช็อกโกแลตลงไป แช่น้ำมันลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ หาอะไรกดไว้นะคะ กดไว้แบบนี้ ตกแต่งด้วยอะไรคะ อันนี้คือทับทิมค่ะ ทับทิม แล้วก็หาใบอะไรเขียวๆมาใส่หน่อยนะ นี่เป็นใบโรสแมรี่ค่ะ เนี่ย แบบนี้นะคะ หมุนให้ดู
Ben baktım.
เดี๋ยวจะให้เด็กเพื่อนลูกชายกิน หมูซา
Efendim?
นอดเหรอ Ne var içinde? Düşün, düşün, düşün.
Yumurta var bir tek onu anladım.
มูซาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเค้กง่ายๆนะคะ บ้านๆทำกันง่ายๆ ใครที่ไม่ชอบช็อกโกแลตจะกินแบบนี้เลยก็ได้ ก็คือตักกินเป็นชิ้นๆเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเอ่อจะเพิ่มมูลค่า จะทำขายอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกแต่งแบบมีนาก็ได้ หรือว่าจะตกแต่งแบบไหนก็ได้ให้เข้ากับหน้าเทศกาล ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ใครยังที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืม <laughs> ใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์หรือกดติดตาม อย่าลืมนะ กดด้วยเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คราวหน้าเราจะมาทำอะไรกัน เสร็จแล้วใครที่อยากส่งการบ้านนะคะ ไปส่งได้ที่เพจได้เลยนะคะ ชื่อ mine สะใภ้ตุรกีเหมือนกันค่ะ ไปส่งได้ที่นั่นได้เลย มีความรู้หลายๆอย่างในนั้นนะคะ ลองไปที่เพจกันนะคะ สวัสดีค่ะ